สำหรับตัว Moto X style ตัวนี้มาด้วยกัน 2 สีนะครับก็คือสีดำและสีขาวนะครับส่วนสีขาวเนี่ยนะครับด้านหลังของเขาเนี่ยจะเป็นไม้ไผ่นะฮะไม้ไผ่จริงๆเลยคุณผู้ชมครับส่วนสีดำเนี่ยก็จะเป็นโพลีคาร์บอเนตนั่นเองครับตัวนี้หน้าจอ 5.7 นิ้วนะครับเป็น Quad HD ครับ มาพร้อมกับ Snapdragon 808 64 บิตทำงานทั้งหมด 6 หัวด้วยกันนะครับที่ความเร็วสูงสุด 1.8 GHz ครับตัวนี้ RAM ให้มา3 GB นะครับและ ROM เนี่ยให้มาอยู่ที่32 GB ครับรองรับ Nano SIM นะครับ2 ซิมด้วยกันรวมถึงใส่ Micro SD card ได้สูงสุดถึง128 GB นั่นเองครับตัวนี้เป็น Turbo Charger ด้วยนะครับทั้ง 3 ตัวที่ออกมาใหม่เนี่ยนะครับเป็น Turbo Charger ทั้งหมดเลยแบตเตอรี่นะครับ 3,000 มิลลิแอมป์ครับหน่วยความจำในตัวเครื่องตัวนี้นะครับ32 GB นะครับดูแล้วเหลือๆเลยนะผมเหลืออยู่ประมาณสัก21 GB นะครับ ตัวนี้นะครับที่ผมเอามาพรีวิวตัวนี้นะครับยังเป็น Android เวอร์ชัน 5.1.1 อยู่นะครับแต่ตัวที่จะขายเนี่ยจะเป็น Android เวอร์ชัน 6.0 เรียบร้อยแล้วครับ มาดูกันที่การถ่ายภาพของกล้องหลังความละเอียด 21 ล้านพิกเซลตัวนี้ค่า f อยู่ที่ 2.0 นะครับต้องบอกเลยว่าชัตเตอร์ของเขาเนี่ยนะครับเร็วมากๆทีเดียวครับ นี่นะครับผมลองซูมนางแบบที่มาร่วมงานนะครับ ก็ภาพที่ได้ออกมาคมชัดมากๆครับ ถ้าเราต้องการที่จะตั้งค่าต่างๆของการถ่ายภาพนะครับเพียงสไลด์ด้านซ้ายออกมาแบบนี้นะครับเราก็ตั้งค่าต่างๆได้ไม่ว่าจะเป็นเรื่องของความละเอียดการตั้งเวลาการตั้งแฟลชต่างๆนะครับจุดเด่นอีกอันหนึ่งก็คือเรื่องของการโฟกัสและปรับแสงไปด้วยกันนะครับก็จะมีจุดให้เห็นแบบนี้นะครับเราสามารถที่จะปรับแสงโดยดัน ตัวที่เป็นเครื่องหมายดอกจันตัวนี้ขึ้นได้เลยครับแสงก็จะเพิ่มขึ้นอัตโนมัติเลยนะฮะ เดี๋ยวลองไป ดูที่นางแบบของเราดีกว่าเนาะโอเค นี่แหละครับก็เราก็สามารถที่จะเอาตัวจุดตัวนี้ไปไว้ที่จุดที่เราต้องการแล้วก็ปรับแสงได้เลยครับ ตัวนี้ถ่ายวิดีโอเป็น 4K ได้ด้วยนะครับมาถึงกล้องหน้า 5 ล้านพิกเซลกันดีกว่าครับก็ยังคงทำได้ดีนะครับภาพคมชัดและปรับแสงได้แม้ในที่มืดด้วยครับ เพลินเลยผมถ่ายรูปเพลินเลยครับคุณผู้ชมครับเอาละครับมาถึงตัวราคาของตัวนี้ x style นะครับมันอยู่ที่ 19,990 บาทมันมีโปรโมชั่นเมื่อเปิดเบอร์หรือว่าย้ายค่ายจาก True ด้วยนะครับเราก็จะได้รับฟรีไปเลยนะครับสำหรับตัว Moto 360 นะครับเลือกเอาได้เลยว่าจะเอารุ่นที่เป็น 46.5 มิลราคา 13,999 บาทหรือจะเอา Moto 360 รุ่นที่เป็นรุ่นเล็กลงมานะฮะ42 มิลราคาอยู่ที่ 12,990 บาทได้เลยนะฮะท่านที่สนใจยังไงก็ลองไปคุยกับทางศูนย์ของ True ดูนะครับเขาก็จะมีโปรโมชั่นพิเศษนะฮะอันนี้ผมควักเอาตัว Nexus 6 ออกมาเทียบกับตัวที่เป็น Moto X style ดูหน้าตามันคล้ายๆกันเลยนะคุณผู้ชมครับ เอาละครับวันนี้ลาไปก่อนนะครับพบกับรีวิวตัว X style เต็มๆได้นะครับทาง Bump Up IT ครับสวัสดีครับ